มีแค่คนตีหมายวาวนะ
สวัสดีครับจ๋า
ครับ
เอ้ยเป็นยังไงพี่หลองอาทิตย์ที่แล้ว แก เอาตาตามสายตาจ่านี่แพ้เพราะแพ้เพราะลูกไหน
พลาดลงกันคอก่อน
พลาดโดนก้านคอ
ไปพลาดก่อนเขา โดนเตะกันคอใช่ไหม
อ่า
ก็ ไปพลาด
แล้วเพราะเพราะเพราะอะไรถึงพลาดนะ
อย่างเราไปไปประมาทเขาไงก็กะว่าจะจะเข้าไป เตะเขาเงี้ยแล้วจังหวะมือเราตก
มือตก
แกมือเราไม่ไฟอ่ะมือมือมือใครตกเขาก็เขาเราก็คิดว่าเขามีแค่แข้งซ้ายไหม
อ่า
เขาก็หวดขวามา
ใช่ อ่า
ลงไปคาง
เอ้ยแต่พี่หลองแกก็ร่างกายดีอยู่นะ
ร่างกายดียังไงดีต่อยได้ต่อยได้ต่อยได้
ฮะต่อได้อีกนานไหม
ต่อยได้อีก
โอ้ต่อได้อีกเป็นปีนะ
ต่อยได้เป็นปี
ถ้าร่างกายแบบเนี้ยแต่แต่แกแต่แกแกต้องลงมาเจอพวกรุ่นไอเพชรนินจา
ก็ เจ๊งเออ
ต้องต้องลดชั้นลงมาแบบนี้เลย
มันต้องลดชั้นมาลงมาครับเราไปเจอแบบนี้ไหมครับเพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว
ใช่ ใช่ซีอุยเก่งนะซีอุยอ่ะ
ไป เก่งเก่งผมบอกให้นะตอนประกบกับพี่อุยอ่ะกับพี่อำนาจสองคนอ่ะ
อ่า ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่เป็นพี่หลองพี่เรียกเขาใคร
เจอเจอพี่อำนาจดีกว่า
ใช่
พี่อุยมันเก่งมันเก่งว่ามันใหญ่ด้วย
ไม่แล้วแต่พี่หลองต้องลดชั้นแล้วนะลงมาเจอพวก
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นเขาว่าให้เจอกับคูโบต้าอย่างเงี้ยเออ
คูโบต้าโอ้โห
ใช่
เฮ้ยลดลงมาขนาดนี้เลยพี่คูโบต้า จะสู้พี่หลองได้เหรอ
มันก็ต้องต่อยนะ
ฮะ แต่แกจะต่อยเปล่าเห็นแกทักมาบอกผมมาเลิกแล้ว
เมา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 ตอนเมาเมาเมา
เมา โอ้โห
น่าจะเมาอยู่
เมาอยู่
พอฟังมาปุ๊บก็ลืมไม่ได้ก็จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไป
อ่า
ตอนเมาก็พูดแบบนี้แหละเลิกน้อยใจเจ็บใจน้อยใจพอไม่ไม่เมาก็อีกอย่าง
ตอนเมาพูดแบบนี้เลิกน้อยใจ อ่าแล้วแกได้ได้ค่าตัวเท่าไหร่ไปที่แล้วได้เงินรางวัลเท่าไหร่
จริงๆถ้าตัวได้ประมาณหมื่นสองมั้งตอนที่หรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริง
หมื่นสอง
หมื่นสองหมื่นสอง ไม่ไม่แก่ไม่แก่หมื่นสองพอแล้ว
แกแกจะเลิกไม่เอาจริงๆเห็นพี่สนิทกับแกมากอะผมก็ไม่ได้แกก็ทักหาผมอยู่จะซื้อควายซื้อนู่นซื้อนี่แต่ว่าเห็นแกสนิทกับพี่มากเลยเห็นไปมาด้วยกัน
เอา พอแพ้พอแพ้ปุ๊บก็อดฟื้นเลย
อดซื้อ
ใช่มันได้ค่าตัวหมื่นสองเอง
ค่าตัวหมื่นสอง
เอาจนเจอครอบครัวได้หมื่นสองพอแล้ว
อ่า
พอแล้วแต่ค่าตัว
พอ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 จะชกได้อีกไหม
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อีกกี่กี่ปี
ก็มันอยู่ที่ตัวเขาอะร่างกายแกใช่ป่ะ
อ่า
ว่าเขาจะดูแลร่างกายยังไงจะเลิกกินเหล้าก่อนหยุดเหล้าอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่หลังๆมาก็ไม่เห็นแกกินนะหรือว่าผมผม
แอบกินแอบกินแอบกิน
ฮะ
แอบกิน
แอบกิน หรือผมไม่ได้สังเกต
แอบกินแอบกิน
แอบกินอยู่
อีกเออจะแบบจะ
แต่แกก็ซ้อมดีนะไฟเนียซ้อมดีมากเลยนะ
ตอน ต้องหยุดกินประมาณว่าแกต้องมาสามอาทิตย์อะ หยุดไปเลยห้ามกิน
มา
ห้ามแตะ
มา
นะ จบนอนห้ามนอนดึกอย่างเงี้ยห้ามนอนดึก
ใช่อ่ะ
ห้ามกินเนี่ยรอห้ามนอนดึกอย่างจบเลยแกต่อยได้แล้ว
ใช่อ่ะ
เนี่ยร่างกายอะ สมมติแกไม่ค่อยดูแลร่างกายไง
อืม
เราซ้อมดีจริงแต่พอพอขึ้นเวทีไป ร่างกายมันใช่ป่ะ
ไม่เอื้ออำนวยใช่ไหม
ไม่เหมือนเหมือนอยู่ข้างล่างอะกับบนเวทีไม่เหมือนกัน
ใช่อ่ะ
ต่างกัน มวยวัดกันอยู่ที่ร่างกายมันมันว่าว่าใครเก่งกว่ากัน
แล้วเราเอาถามจากใจจริงพี่อยากให้พี่หลองชกอีกไหมจะจะ
ชกต่อชกต่อได้
ชกต่อได้
ชกต่อได้ ชกต่อได้ ขอให้แกต่อยต่อเนื่องหน่อยอันนี้แกต่อยฟรีเดินต่อยดีห้าเดินต่อยดีป่ะ
อ่า แต่แกอาวุธแกก็ยังแบบไอ้นี่อยู่นะแต่ว่าต้องลดลดชั้นลงมาหน่อยนะต่อยพวกรุ่นเพชรนินจาเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ต่อยพี่จ้า
ต่อยรุ่นเพชรนินจา
ใช่ ดูพี่จ้าไหม
โอเคครับนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์จากจ่าพงนะครับว่าพี่หลอง ยังชกมวยได้อยู่นะครับผม
ใช่สวัสดีครับ
แล้วก็ไฟที่แล้วแพ้เพราะลูกไหนนะครับ
ใช่ ฮะ
นี่วิจารณ์จริงนะครับช่องนี้
ใช่จับตอนถามกินเพชรถามกินเพชร
ฮะ
ไอ้ถามถามเงินตัวอืม ไอ้เพื่อน งานมาคุยถามเร็วไอ้ไป
ไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
ถามถาม
พี่ยังไม่รู้เรื่องแล้วโอเคครับผมโอเคครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แปดแสนเล็กอีกคนนะครับว่าพี่หลอง
มี
ว่าพี่หลอง ชกยังไงนะครับผมไฟที่แล้วนะครับ
โอเค
ผิดพลาดตรงไหนครับโอเคนะครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงรู้สึกยังไงไอ้หลองแพ้ช่องเจ็ดสีที่ผ่านมานี่ นะ
ผมก็บอกว่าถือกันนะกับก็ก็ไปลอง ผมรู้สึกเสียใจที่เราแพ้
อันนี้คุณสัมภาษณ์เป็นจริงเป็นจังเออ
เอา พอเออ
เอาเป็นยังไงมึงรู้สึกยังไง
ผมรู้สึกแบบว่าเขาแล้วบ่พลาดลูกนั่นนะ
เอารู้สึกว่าเราพลาดเป็นวะ
พลาดเขานี่
อืม เป็นลักษณะบ่เป็นลักษณะ
แล้วปากเป็นแล้วปากเป็น
ฮะ
แล้วปากเป็นไร
ปากเป็นไร
เออแล้วปากเป็นไร
เนี่ย
เจ้าเขาดีเขาดี
เออ คันคันคันบ่คันบ่ถึงนับก้อนนี่เป็นลักษณะบ่
เป๊ะ โอ้ยก็มีสิทธิ์นั่นแหละ
มีสิทธิ์มั้ย
แต่ว่าอย่าเฝ้าเลิกมวยเด้อ
เออร่างกายเราก็ยังดีอยู่เด้
อย่าเฝ้าเลิกเด้อ
ฮะ
เขาบอกว่า อีกอีกสักนิดนะพี่วันฉลองตอนนี้บ้านกับรถเขาก็กำลังจะผ่อนกำลังใกล้จะหมดแล้วเขาบอกว่า
ถึง อันนี้บ่ได้ซ้ำเติมไม่ร้องนะครับแค่ว่าอยากอยากรู้ความรู้สึกของแปดแสนเล็กว่า
บอบอบอ
หลังจากไอ้ร้องแพ้นี่แปดแสนเล็กรู้สึกจังไดเกมการชกเป็นจังไดนะครับ
เอาเอาเอา เขา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขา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 โมเมนต์เลย
อ่าของโมเมนต์
เขาเขาเขาตำแหน่งเลยบัดนี้เอาเอามาเมื่อกี้
อ่า
มาอันนี้มันก็เลยหัวร้อนกับเด็กหน่อยเนี่ยเล็กหน่อยนี่
อ๋อเอาเอาเป็นไรไอ้ร้องรู้รู้สึกจังไดรู้สึกจังไดไอ้ร้องสกไฟที่ผ่านมาเนี่ย
เออพี่วัน วันฉลองเนี่ยครับ
อืม
ผมก็เออ
เบาเล่าก็ได้หรอก
เออพี่วันฉลองนะครับเราพลาดนะครับ
พลาดบ่
คำว่าถือเขานี่ก้อนเนี่ยบอกห่วยเรามีสิทธิ์
มีสิทธิ์ชนะบ่
ห่วยมั่นแล้ว
มันเล่นบ่
เราก็ว่าโอ้ยมั่นหรือเดือดเลือดพลาดเงื่อนล่ะเราก็บ่ธรรมดาเด้อ
บ่ เนี่ย
บ่เห็นบ่แชมเปี้ยนคาดหนีอยู่คาดผีอยู่
เป็นเป็นเล่าเป็นสกต่อได้อีกบ่
ต่อได้อีกได้อีกไฟหนึ่งไฟอำลา
ไฟอำลา
ไฟอำลาสองเจ็ด
อืม
ว่อนปลาสุนจัดให้แน่
ไฟอำลาวะดิ
ไฟอำลาของเราแต่ว่าเราก็สร้างชื่อเสียงมาหลายแล้วนะให้เราแน่จัดให้อ้ายผมแน่ไฟนี่ไฟอำลาของเรา
เอาเขาสิบ่ให้เราส่งอีกปีสองปีอยู่บ่
ไฟ บออีกไฟเดียว
ให้อีกไฟเดียว
เอาหมูหมูอุดอูดมาเสือดนะ
มูดอูดโอ
หมูอุด้อูด
มึงก็เว้าบาปไปร้องเนาะ
อืมเราบอกว่าอย่างนี้กัน
เอา เป็นไดเกมการชกมึงมองว่าเป็นตาเป็นตาชนะบ่เป็นตาเป็นหยังคือพลาดถือก้านคออิหยังซี้แหม
ไฟเป็นเป็นสิเขาสิถอยหลังเสือกเขาสิย่างเขาย่างเขาเขาเปลี่ยนการปึ๊บแบบว่า
เออ เออ
แต่กี้เราก็เร็วอยู่แล้วเราก็จับสุดได้เนาะ
เออ
เขาเปลี่ยนการปึ๊บเราบ่ฮู้เด้ เราบ่ฮู้ปึ๊บเขานี่ปัง
รับเลย ถึงนับเลยอะดิหลังจากถึงนับ
พอลุกขึ้นมาปุ๊บโอ้ กูเป็นหยังวะกูเป็นหยังวะ
อืม
อัดฉีดสองแสนกูโอ้ยเฮ็ดจั่งใดวะอัดเฮ็ดจั่งใด
อืม เออ
นั่นล่ะโอ้แต่ว่าก็เสียดายนำอยู่
เสียดายเนาะเป็นตาเสียดายเนาะอัดฉีดหลายเนาะ
เสียดาย เสียดายอัดฉีดเรารู้ได้หลาย
เราก็ยังส่งต่อได้อีกอยู่ร่างกายเรา
โอ้สูงเลยไอ้รองนี่บอกเลย
อีกสองสามไฟต์อยู่
ที่รักแห้งเลยไอ้รองนี่
แม่นบ่
โอ้ยสุดยอดครับบ่มีเราก็บ่ม่วนเนี่ย
บ่แม่นค่ายก็สิเงียบเนาะ
เนาะ เหงา คิดฮอดไอ้รอง
บ่จักสิไปถ่ายคลิปไผล่ะบัดนี้
คิดฮอดไอ้รองเว้ย เนาะ
เอาเอาเอาฝากเป็นกำลังใจให้ร้อง
ฝากเป็นกำลังใจเอ้ย
นะครับเอาฝากเป็นกำลังใจให้ร้องนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้รองผมนี่เด้อครับเด้อจั่งใดก็อ้ายผมคือเก่าหั่นล่ะอีหลี
อืม
สิ่งที่เป็นจั่งใดจั่งใดแม่นผู้ใดสิว่าเลาเป็นบ้าเป็นบ้องก็ช่างจั่งใดก็อ้ายผมคือเก่าหั่นล่ะ อีหลี
โอ้
อ้ายผมคือเก่าหั่นล่ะอีหลี
อืม
รักคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
อีหลี เนาะ
จั่งใดก็สู้จักอีกจักสองสามไฟต์ซะไปเนาะ
โอ้สวย
ให้มันชนะก่อนแหน่ยังเลิกให้มันเลิกงามๆแหน่เนาะ
เลิกก็เลิกงามงามแหน่บัดเฮ็ดก็เฮ็ดงามปะโถ่เว้ย
เออ แต่ว่าเราบ่เลิกดอกกูเบิ่งแล้ว
บ่เลิกบ่เลิกบ่ให้เลิกดอก
ครับผมจั่งใด
แต่ว่าส่งข้อความเสียงบอกมามาบอกว่าบ้าบ้ากูเลิกมวยเด้อบ้าว่าซั่น
เออ ส่งมาบอกอ้ายคือกัน
เออ
โอเคครับผมจั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้
ครับฝากเป็นกำลังใจร้องแหน่
พี่รองนะครับวันฉลองนะครับ
ครับ
จั่งใดก็สู้ต่อไปครับอ้ายครับซกอีกจักปีหนึ่งก่อนซะไปจัก
เออปีนี้เอาปี
สามสี่ไฟต์ซะไปเอาอย่างน้อยก็สองสามไฟต์
ปีนี้ซะไป ปีนี้ซะหน่อยใหม่เนาะ
เออ สองสามไฟต์นะครับสู่กันก่อนนะครับเบิ่งก่อนว่าร่างกายมันไปต่อได้บ่หรือไปต่อบ่ได้ก็ยังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
สู้กันก่อนสู้กันก่อน โอ้ยบ่ได้เด้บ่ได้เด้
อืม แต่ว่าอันนี้ก็
โอ้ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราล่ะเราก็สิสู้ต่อบ่หรือเท่านั้นล่ะ
โอ้บ่บ่บ่ให้เราสู้ซะให้เราสู้ซะ
อืม โอเคครับจั่งใดก็ฝาก
ดิ
เอฟซี
ดิดิโตนเรานะอยาก
อ่า
ดิโตนแฟนมวยที่คอยเบิ่งพี่หลอง
แม่น
ดิโตนแบบว่า เขาอยากคิดสไตล์วันฉลองชกอะนะ
เออ
ลูกเตะหมุนน่ะแหมลูกเตะหมุนน่ะแหมลูกเตะหมุน
เออแต่ว่ามื้อนั้นบ่ถืกจักเที่ยเนาะ
บ่
ครับจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หลองด้วยครับผม
ฝากแง่ไป
ถึงสิแพ้จั่งใดก็
จั่งใดก็ฮัก
จั่งใดก็ได้ใจ
ได้ใจคือเก่า
น้องๆในค่ายได้ใจ เอฟ ซี แฟนมวยคือเก่าล่ะครับ
บ่ได้ใจเด้เอาหัวใจไปเลย
โอเคครับผมฝากติดตามนำเด้อครับผม
สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
ครับ